ทีครับอย่างนี้ไม่เอานะครับดึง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 
แหม ท่านี้เก่าแล้วท่านี้เก่าแล้ว
ได้นะ
ได้ครับ
สัก step หนึ่งอ่ะผมถือไม้ให้ถือไม้ให้อ่ะปรบมือดังๆให้กับทีหน่อยครับ เฮ้ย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 เจ๊เจ๊เฮ้ย อะไรยังไงอะไรยังไงโอเคขอบคุณมากปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
พอดีเห็นเสาไม่ได้ครับก็นิดนึง
เออเนอะ คิดว่ามันเกะกะมาตลอดแต่มันก็ใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เนอะ
อย่างน้อยก็ผมก็เต้นได้ละตรงนั้น
ครับที่ประเด็นคือคือทีกล้ามาก <laughs> ปรบมือให้จริงอ่ะแล้วก็วันนี้นะครับก็วันนี้มาร่วมกันในมินิคอนของบอสปั๊มนะครับก็
ใช่ครับ
มีนะครับสองคนเขาอยากจะมากล่าวอะไรขอบคุณด้วยนะฮะงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบอสน้องปั๊มมาหน่อยครับ โอ้ยแอบไปเปลี่ยนชุดมา แอบไปเปลี่ยนชุดมานะครับอ่ะเดี๋ยวพี่อยู่ริมแล้วกันนะครับเอออยู่ขนาดข้างพิธีแล้วกัน
ว้าว
โอ้ย
ใจตรงกันใจตรงกัน
มีห่วงมีห่วง ใช่ไหมอะไรยังไงนะฮะเอาละครับอ่ะเดี๋ยวถามบอสก่อนนะครับแล้วกันนะฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ทีที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของเราด้วยวันนี้ก็มาโชว์เพลงนะครับเพื่อเป็นเกียรติในงานของเราด้วยบอสปัง
ครับผม ครับผม ก็ก็เจอพี่ทีมาประมาณสองครั้งแล้วกับการเป็นพิธีกรให้มินิคอนครับผมพี่กีพี่ทีก็เป็นคนตลกครับผมชอบชอบหามุกแปลกๆมาเล่นในสไตล์พี่ที
ในสไตล์เขาด้วยนะในสไตล์เขาด้วย
ครับผมก็ตลกดีครับก็ดี
ฮะ ที่มีอะไรจะพูดอ่ะครับ
ไม่แน่ใจว่าน้องเขาชมผมอยู่หรือเปล่า ตลกดี
ก็ดีใจมากผมที่ได้แบบพี่ทีมาเป็นพิธีกรเพราะว่าพี่ทีก็เป็นรุ่นพี่ของ เอ เอฟ ด้วยครับผมก็บอลรุ่นเจ็ดพี่ทีก็รุ่นผมก็เป็นรุ่นพี่
ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่รุ่นรุ่นผมก็เป็นรุ่นพี่รุ่นเจ็ด ก็จะบอก แล้วเราจะพูดอะไรต่อดี
อ่ะอ่ะอ่ะ กอดกอดกันไหมครับกอดกันไหมครับกอดกันไหม
เริ่มงงแล้ว แน่ใจว่าบอสอยากกอดกับพี่หรือเปล่า เพราะว่าตะกี้พี่ยังแปลไม่ออกเลยว่าน้องบอสตกลงชมพี่หรือเปล่า
ตกลงเรารู้แล้วนะครับว่าทีร้องเธอสวยให้ใครครับ เอาเดี๋ยวเราขอเสียงสาวน้อยหน่อยดีกว่ายิ้ม ยืนยิ้ม อยู่คนเดียวตั้งนานแล้วอ่ะน้องป่าน้องป่ามีอะไรจะบอกพี่ทีบ้าง
หนูจะบอกว่าขอบคุณพี่ทีมากนะคะ ที่ร้องเพลงเมื่อกี้ให้หนู
ขอบคุณครับ โอ้
สั้นๆค่ะ คิดได้เมื่อกี้
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ค่ะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิ ขอบคุณพี่ทีมากค่ะ ที่แบบมาช่วยทำให้แบบคอนเสิร์ตนี้มัน smooth ขึ้นเลย
โอ้โหพี่พี่ว่าอาอาจจะไม่ใช่นะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาก็สะดุดแล้ว
หนูแอบได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
นะฮะแหมขึ้นมาปั๊บหยิบชิ้นปลามาเลยขอบคุณที่ร้องให้หนูนะคะแหม เรียกว่าตัดจบเลยอันนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวมาอยู่รวมกันแล้วนะครับอยากให้พูดถึงนิดนึงวันนี้เรามามินิคอนกันแล้วแต่ว่า จริงๆเราเราติดตามกันมาตั้งแต่อยู่ในบ้านนะทุกคนใช่ไหมครับอยากให้พูดถึงนิดนึงอันนี้วันนี้เราไม่เจอกันตัวเป็นๆกันแล้วนะครับพูดถึงตอนอยู่ในบ้านบ้างดีกว่าเออมีเรื่องอะไรเด็ดๆในบ้านบ้างไม่นู้นเลยไม่นู้นเลยดีกว่า
โอ้ย เรื่องเด็ดๆในบ้านเหรอ
ที่เขายังไม่รู้แต่เราแบบอยากพูดถึง
บ้านเอ เอฟ เหรอ
เอ เอฟ เอ เอฟ
มันก็มีรู้กันหมดแล้วล่ะมันไม่น่าไม่มีไม่รู้แล้ว
กล้องเยอะ
กล้องเยอะมีกล้องพิเศษด้วยเลย
เออ
แล้วก็มีเรื่องอะไรเด็ดๆล่ะ
งั้นจุดประเด็นเลยดีกว่าทำไมต้องดูเอ็ดคู่กันด้วยครับบอสตัก
อ๋อคงเป็นตอน
มันมีที่มาที่ไป
เออ
something หรือเปล่า
มีก็จะมีวิกหนึ่งที่ได้เล่นละครผมเป็นละครลูกทุ่งเกาหลีหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่ฝันจ๋าอีกอันหนึ่งอ่ะ เออ
อะไรนะ
บางกะปิทุ่งบางกะปิที่เล่นเป็น
ทุ่งบางกะปิ
อีสาวกับนายแสนนะผมก็เล่นเล่นเป็นคู่กัน
อืม
อืม
ตอนนั้นคือ feel เต็มไหมครับ inner ไหมครับรู้สึกจริงไหม
โอ้ มันเป็นละครละครเวที
อะไรนะครับ
เพลงนั้นหนูเป็นคนจีบพี่เขานะ
มาดูแรง
อ่าใช่ชื่อเพลงอะไรนะ
ดูแรง
เพลงเพลงอะไรนะ เออ
เออ
ของเราก็อะไรนะ ไปรักคนอื่นหรือเปล่าในเรื่อง
จำได้ไหมจำได้ไหม
อกหักพักบ้านนี้ อ๋อร้องให้ปอ เออใช่นี่เป็นตัวเองยังยังจำไม่ได้เลย
กดไลค์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าลืมอีกหนึ่งหนุ่มบนเวทีนะครับคุณทีผมยังยังเห็นตัวตนของคุณพี่อยู่
นี่ข้อดีของแว่นดำคือตะกี้ผมหลับได้ไม่มีใครรู้เลย
อ่ะ จริงๆแล้วซีซั่นของคุณทีนี่ก็ผ่านมามาแล้ว
โอ้หลายปีแล้วครับอย่าพูดถึงเลยฮะแก่แล้วครับผมแก่แล้ว
หลายปี เอ้าคิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึงเหรอครับก็ก็เดี๋ยวเจอกันครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวกำลังจะมีการงานเลี้ยงครับผมเนี่ยเย็นเนี่ยเดี๋ยวมีพอดีอีกสมาชิกของวงการบันเทิงเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอก
อืม ก็จะมีการปาร์ตี้กันก่อน
ก็จะมีการไล่ส่งไปเลยครับ
ไล่
รีบส่งไปเลย
ส่งไปเรียนส่งไปเรียน
ไม่ใช่ครับก็เสียดายเหมือนกันสมาชิกคนหนึ่งของวงการบันเทิงนะครับเขากำลังจะไปไปดีแล้วไปเรียนต่อ
อืม เป็นคำที่น่าฟัง เขากำลังจะไปดีแล้ว
ไปได้ดิบได้ดีฮะได้ดิบได้ดี
เออ อ่ะก็เป็นเรื่องดีๆกันนะฮะดังนั้น
อ่าใช่
ช่วงนี้ช่วงนี้ผลงานคือของคุณทีเอง
อย่างที่บอกตะกี้ไปเกาหลีมาแต่ว่าจริงๆแล้วคือไปทำรายการท่องเที่ยวครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็กำลังตัดต่ออยู่ครับผม กำลังรอ on air แต่ยังไม่แน่ใจว่าช่องไหนอะไรยังไง
อ่ะเราเดี๋ยวลองติดตามกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะอ่ะหอมปากหอมคอนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้
ครับ
รับรู้รับอรรถรสของการร้องเพลงเต็มๆกันเดี๋ยวสองคนยังมีเพลงมาฝากกันอีกใช่ไหม ฉันงง ตรงใช่หรือเปล่า
มีไหมครับน้องบอส
มีครับต้องมี
เมื่อกี้กลับไปเข้าไปนอนยังไม่พอใช่ไหมครับ
อ๋อน้องน้องปั๊มนี่คือเตรียมมุกมาแค่ว่าพิธีร้องไห้แล้วก็จบไม่มีอะไรแล้ว
หยิบชิ้นปลามันอย่างเดียวเลยเอาล่ะเดี๋ยวมีของที่ระลึกให้กับคุณทีด้วยนะครับจากน้องสองคนน้องบอสและน้องปั๊มนะครับ
โอ้ย พวงมาลัยเหรอครับ
เป็นของที่ระลึกนะฮะนี่สำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวน้องอ่ะ อ่าน้องบอสส่งต่อด้วยนะครับแล้วก็น้องปั๊มนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับพี่ทีเลยดีกว่า
ขอบคุณครับ
เอ้าถือค้างนานๆก่อนให้กล้องตามได้หน่อยอ่ากล้องด้านนี้กล้องด้านนี้กล้องด้านนี้
หวังว่าคงไม่เก็บตังค์ทีหลังนะฮะอันนี้
ครับเอากล้องด้านนี้บ้างกล้องด้านนี้บ้างนี่ขออีกคน อย่าไป Photoshop ตัดออกนะครับเก็บเอาไว้
หนูรู้สึกว่าอยู่ใกล้พี่เขาแล้วเหมือนอยู่ใกล้พี่กีเลยอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมผมมันใช่ครับผมมันใช่ เออเหมือนแต่พี่กีตัดผมละ
เออ สมัยก่อนก็เคยดูอยู่กีกีฮาฮาอยู่อ่ะเดี๋ยวเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเอาละครับงั้นเดี๋ยว